โอ้ยคุณนายขาตั้งกล่องเนี่ย เอาละครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีกลางแดดนะครับ สวัสดีไปยังพี่น้องชาว YouTube ครับวันนี้นะฮะ มาอยู่กับช่อง YouTube ตะกร้อ Official กันเหมือนเดิมครับเมียนมาครับเจอกับไทย อือ โอ้โห แล้วก็แดดร้อนๆนี่คือ ไม่มีรองเท้าสวมใส่ด้วยนะครับ <laughs> เมียนมาเนี่ยประกอบไปด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินนะฮะคม แต้มล็อกแต้มล็อก แต้มศูนย์ต่อศูนย์ครับ มาครับ คือต้องบอกว่าดังไปทั่วโลกแล้วครับข้างสนามนี่ก็มี ทางด้านแฟนเพจของ on the Facebook เหมือนกัน เอาเลยครับขึ้นอีกรอบหนึ่ง ไปเลยครับโอ้โห คมครับ คมกับแจ็คครับ อืม สวัสดีครับด้วย โอ้ย อือหือจังหวะนี้ครับ
มามามา
แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่งครับ โอ้แจ็ค มาจังหวะนี้ครับ
เอาเว้ย
โอ้คมครับ คนนี้ชื่ออะไร เอาแล้วพี่ยังไม่รู้ชื่ออยู่เลย คนนี้ชื่ออะไรคนนี้พี่พี่พี่เคยเห็นคนนี้ปะ
อย่างเงี้ยอยู่ตลาดพลูอ่ะไอ้ที่มีสองพี่น้องอ่ะ
เออเออโอ้ชิบหายแล้ว
หัวโล้นๆอ่ะ
สามหนึ่ง
สามศูนย์ไม่ใช่เหรอ
อืมคมครับจังหวะนี้
โทมัสซีโร่อะ
คมนี่ก็ถือว่าซันแบ็กดีครับเจ้าบ้าน
พระตัวอามานะมีไปมีพระ
ภาพไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอยู่ในอุณหภูมิไหน สามศูนย์ครับ อือหือจังหวะนี้ครับคม
ที่มา
โอ้ซันแบ็กครับน่าเสียดาย
สวัสดีครับ
อืม โอ้ เดี๋ยวจับเอาดีกว่าจับเอาดีกว่ามัน สี่ต่อศูนย์ครับจับเอาดีกว่ามันมันมันไม่ถนัดนะครับต้องขอโทษกับคลิปนี้เลย นี่ฮะอือหือ เดี๋ยวนะครับต้องจับเอานะ มันจะได้ถนัด ศูนย์ต่อสี่ครับ เป็นเมียนมาของตลาดภูนะครับดูฮะเล่นเองเลยครับ อือหือ แล้วก็พื้นช่วงสี่โมงเย็นเนี่ยก็ถือว่า มันร้อนนะครับ โอ้ร้อน หนึ่งต่อสี่ นี่ฮะคม เป็นปัญหาแล้วครับแดดแบบนี้คมครับ โอ้โห เจ้าบ้านนี่เตะหนึ่งพันครับ เมียนมาชุดนี้ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับดูฮะ ความแข็งแรง สี่ต่อหนึ่งครับ แล้วก็ในเหลี่ยมนี้ไม่ต้องถามนะครับว่าจะเสิร์ฟอะไร ถ้าปล่อยให้เสิร์ฟฟรีคมกับแจ็คคงไม่ไหวแล้วครับ ยอมครับเสิร์ฟเหลี่ยมเสิร์ฟฟรี ต่างชาติมาด้วยนะ ขนาดต่างชาติยัง ยังมาเยอะครับวันนี้นำโดยไกด์นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
လာတယ်ကွာအဲ့လိုမင်းတို့နှစ်ယောက်ကောင်းနေမှာတယောက်ကောင်းမှတယောက်လိုက်ကောင်းလို့ရတယ်
แต้มอยู่ที่สี่ต่อหนึ่งครับ อืมแจ็ค เดินเครื่องเลยครับคมนี่อ่ะ <laughs> คมก็ต้องเอาเลยครับเหลี่ยมนี้นี่ต้องบอกว่า เป็นเซตที่สามนะครับ เตะทั้งหมดฝั่งละพันเลยนะ หนึ่งสี่ครับแจ็คชุมแพ โอ้โหจังหวะนี้เอ้ย เกมเสิร์ฟหลอกหน้าเท้าได้ดีเหมือนกันครับสำหรับแจ็ค วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามจรัญซอยสองนะครับ สองต่อสี่ครับ สิบห้าแต้มนะครับโอ้โห เป็นชมรมเล็กๆครับในพื้นที่ของ หลังท่าพระนะครับหลังวัดท่าพระสามสี่ เอาแล้วครับโอ้ยรับลูกเสิร์ฟแปร แปรหยอดไม่ได้ครับ ขอเวลานอกฮะ ร้อนไหมเนี่ยถามจริงๆว่าโอ้โห มาด้วยความเคี่ยวครับ สี่เท่าครับ ชิงไปแบบนี้ครับ คมครับเปิดขึ้นด้วยเข่าแล้วก็ต้องมาครับจังหวะนี้ โอ้โห จังหวะคมต้องการจังหวะนี้เลยครับ เป็นเจ้าบ้านครับคมกับแจ็คครับ เมียนมาทั้งสองคนเนี่ยก็ถือว่าเดินสายมาจากทางด้านของ ตลาดภูครับ ห้าต่อสี่ ทั้งสองคนไม่มีรองเท้าสวมใส่นะครับ น่าจะเฉลี่ยอายุ ไม่ถึงยี่สิบห้าปี สี่ต่อห้าครับ คมเปิดขึ้นได้สวยครับ อืมนี่ฮะ ออกกันคนละเซตครับแปรแปรเซตหนึ่งแล้วก็ฟรีเซตหนึ่งฟรีสไตล์เนี่ยเมียนมาเอาชนะไปนะครับแล้วก็แปรเซตนี้เป็นเซตตัดสินนะครับ ขอแปรอีกรอบครับ นี่ฮะ ความลงตัวนี่เมียนมาน่าจะโอเคกว่าเกมทำนะครับแต่ basic ต้องบอกว่าสไตล์ไทยน่าจะดูดีกว่าครับโดยเฉพาะแจ็คครับ นี่ฮะโอ้ยหลุดแล้วครับ อือหือ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ แต้มห้าเท่าครับจาก สิบห้านะครับ แดดก็ร้อนด้วย โอ้ยจังหวะนี้ครับ โอ้คม อือหือทางแจ็คครับถึงกับ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับจังหวะนี้มันโล่งเหลือเกินครับสำหรับแจ็คครับ โอ้ต้องพักดื่มน้ำเลยงั้นร้อนครับ โอ้ยเราถือว่า มาทันพอดีครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณทางสนามของแจ็คเลยนะครับ หกห้าครับเมียนมาอยู่ที่หกแต้มครับ เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับในพื้นที่ของสนามจรัญซอยสอง ใครที่ยังไม่เคยมาใครที่ยังอยู่ทางบ้านนะคือ ไม่ค่อยทางแอดมินไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดนะ ใครติดตามทางช่อง YouTube เนี่ยก็ถือว่าเดินทางมาได้นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยจะเรื่องหัวก้อยนี่ทีเด็ดของเขาเลยสนามนี้นี่หัวก้อยชอบมากเลยนะครับ เป็นเวทที่ไม่ใหญ่มากครับนะฮะ ห้าต่อหกครับ สิบห้าแต้มมาครับนี่เลยครับ ความเร็วนี่ต้องบอกเขาเลย นกฮูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ หกต่อห้าครับ ด้านซ้ายของแจ็คอีกแล้ว อือหือคม คมนี่ถือน่าจะมีสี่สิบบวกเลยในจังหวะที่เจ้าตัวนี่ก็ถือว่า ไม่ฟิตครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกก็ถือว่าทยอยกันเข้ามาในบริเวณพื้นที่สนามกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ห้าหก เนี่ย เอาเลยครับคมยืนเดินอยู่หน้าขวาครับต้องการแล้วครับจังหวะนี้คม อือหือ สนามที่ต้องการเลยครับแดดก็ต้องสู้ครับพันร้อย หกเท่าครับ เนี่ยแจ็ค ดีดขึ้นจังหวะเข่าแค่จังหวะเดียวครับ นี่ทีเด็ดเอ้า โอ้โห แล้วหน้าอกนะ เราซูมไปตัวคนนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวทำหลักนะ หกเท่าครับ คม อืม เอาเลยครับเบิ้ลมาโอ้ นี่ฮะตัวทำหลักนี่ก็ถือว่า เป็นนกอะไรนกกระเรียนหรือนกฮูกเอ่ย อือหือ เคยได้ออกคลิปของช่องเพจแอดมินครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเด็ดเหมือนกัน หกเท่ากับ เมียนมาตลาดภูครับ นี่ฮะแปลได้ด้วยโอ้ย อือหือ เจ็ดหกครับ โอ้โห <laughs> วันนี้ เอ้ยทำไมต้องอ๋อ อ๋อมีป้ายประกาศด้วยห้ามเล่นการพนัน ดูครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยว่าวันนี้เนี่ย ทางสนามพัฒนาการใหม่นะคือติดป้ายประกาศกลัวทุกคนเล่นการพนัน คือไม่มีการพนันนะครับต้องบอกได้เลยว่าไม่มีการพนัน โดยเฉพาะเสื้อคนที่ติดป้ายนี่คือไม่เล่นนะฮะ เขาไม่ชอบเล่นอยู่แล้ว ที่เหลี่ยมของแจ็คจุมแพกันต่อเจ็ดต่อหกครับ อืม แปดต่อหก ต้องบอกว่าในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรเนี่ยไม่ใช่สไตล์ของเมียนมานะครับแล้วก็ แล้วก็เหลี่ยมเสิร์ฟฟรีเนี่ยก็ไม่ใช่สไตล์ของไทยเหมือนกัน แต่ก็พอได้ซ้อมกันครับ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันครับไม่ว่าจะเมียนมาหรือไทยนะครับ เราอยู่ในช่อง YouTube แต่ก็ Official กันเหมือนเดิมครับในพื้นที่ของจรัญซอยสอง แปดหกครับ มาแล้วครับชิ่งแบบนี้โอ้ย คมนี่ก็ ก็ต้องบอกว่าเป็นชุดรับแขกของจรัญซอยสองเลยครับชุดนี้ฮะ หกต่อแปดครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลย เอาละครับคมขึ้นมาใหม่ฮะ อือหือ วันนี้นะครับเราอยู่กับช่อง YouTube ตะกร้อ Official กันเหมือนเดิมครับนะฮะ กับสัปดาห์หลายสัปดาห์แล้วนะครับเราไม่มีคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกัน แปดต่อหกครับ มาดูเมียนมากันบ้าง โอ้ยขึ้นไปครับคม นี่แหละฮะชิงด้วยหัวมาแล้วครับจุดพิเศษเลยครับ อือหือ คือการชิงด้วยหัวนี่ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของสไตล์พี่น้องชาวเมียนมาอยู่นะครับถือว่าทีเด็ดมากๆแต่วันนี้นี่ตกฝ่ายเป็นรองสองแต้มครับ โดนเจ้าบ้านคนไทย แจ็คแล้วก็คมนำห่างกันที่สองแต้มแปดต่อหก เอาไปไหนครับลม คมมาแล้วครับ <laughs> และกรรมการนี่คนบ้านเดียวกันกับแอดมินนะฮะต้องบอกได้เลยว่า เป็นโปรดิวเซอร์หลักเลย ในสนามแห่งนี้ แปดต่อหกครับ อืมชิงมาครับ นี่แหละฮะ คือเพื่อนสมาชิกในสนามนี้ก็พยายามที่จะเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับในสนามจรัญซอยสอง หกแปดครับ สายก็ถือว่าแน่นครับ เอา โอ้โห เต็มรอบเลยด้วยครับ วันนี้ก็ถือว่ามีหลายคู่นะ แปดต่อหกครับ อืม มาครับ นี่นะฮะ ถึงจังหวะกันไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่ว่าใครจะล็อกจังหวะเกมเสิร์ฟได้จังหวะแรกเลยครับ หกแปดครับ นี่โอ้ด้านซ้ายครับคม เอาละครับแก้ไปด้วยหัวแบบนี้โดนเลยครับ ข้ามได้ทั้งสองหน้าเลยนะครับเมียนมาชุดนี้ ชื่อนี่จำไม่ได้แน่ๆครับไม่รู้ชื่อ ถ้าเหลี่ยมแปรแจ็คและคมแพ้ก็ถือว่า น่าจะโดนไป หนึ่งพัน บาทแล้วครับรวมค่ากรรมการก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่ถือว่าเศรษฐกิจแบบนี้นี่เศรษฐกิจแบบนี้นี่ก็ ถือว่าต้องเอาเลยครับหายากเหลือเกิน แปดต่อเจ็ดครับห่างกันที่หนึ่งแต้มครับแจ็ค เป็นตัวคุมเป็นมิดฟิลด์หลักครับคุมในสนามนี้เลย เหลี่ยมเสิร์ฟเนี่ยเจ้าตัวก็ถือว่ารายงานตัวได้ดีครับนะฮะแจ็ค เจ็ดต่อแปดครับ นี่ฮะโอ้ยจังหวะนี้แจ็คยังทันครับคม อือหือช้อนขึ้นมาด้วยหลังเท้าแล้ว โอ้แจ็คครับเรียบร้อยแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โห วางด้วยหลังเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาวางด้วยหลังเท้าเลยเหรอเมื่อกี้
ยอดเลยครับผม
สุดยอดเลย โอ้โห ลูกจะเรียบร้อยแล้วเดินที่ทางมาทางนี้ดีกว่านะฮะเพราะว่าแดดมาก แปดต่อเจ็ดครับ นี่ฮะแดดร้อนมาก อือหือ ต้องบอกว่าขนาดเท้าแอดมินเนี่ย แตะพื้นนี่โอ้ ยังร้อนนะ <laughs> เป็นความถนัดนะฮะอย่าเลียนแบบเด็ดขาดเลยต้องเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาเลย นะครับบางคนก็ใส่รองเท้าก็ถือว่าเล่นดีนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยส่วนมากนะเมียนมาในส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถอดรองเท้านะครับ เอาเลยครับมาดูจังหวะนี้กัน โอ้แปรได้เนียนเต็มรอบด้วยครับ โอ้โห โอ้ต้องบอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพี่ถามก่อนอึดอัดไหมเจอแบบนี้ อึดอึดอัด ดีนะไม่ใช่ฟรี แต้มอยู่ที่แปดเท่าครับ ทำเป็นเล่นไปครับเกมแบบนี้ เอาเลยครับคมต้องรอ อือหือ แล้วก็เดินเข้ามาทีละสองคนเลยนะเดินมาเข้ามาพร้อมกันถือว่า ซ้อมกันมาได้ดีมากครับนะฮะ ตอนนี้คนที่เหนื่อยจะเหนื่อยก่อนเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวข้ามหลักฝั่งของไทยแหละครับคม แต่เกมเสิร์ฟอยู่ที่ทางด้านของคนไทยครับเกมเหลี่ยม แต่ความหนักแน่นความฟิตในสไตล์ของเมียนมาเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งเมียนมาครับ <laughs> เอาเลยครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยแต้มเท่าไหร่เอ่ย แป๊บนึง แต้มอยู่ที่แปดเท่าครับ ด้านขวาของแจ็คครับโอ้เกือบไม่ทันเต็มรอบเลย โอ้โห อือหือ เสิร์ฟหลอกหน้าเท้าด้วยนะครับแล้วก็ปัญหาก็คือข้ามได้สองตัวด้วยฝั่งนู้นครับ แปดเท่าครับ นี่ฮะ ดึงขึ้นด้วยเข่านิดเดียวครับชิ่งมาแล้วครับนี่แหละครับคือปัญหาเลย แล้วก็สะบัดได้ทุกดอกทุกจังหวะจริงๆนะครับ ตัวไม่สูงมากนะครับร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบครับตัวทำ แต่ทำได้สองคนคนเลยเนี่ยแจ็ค คมครับห่างเยอะโอ้เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ อือหือ โอ้โหแจ็คครับ ต้องเดินวนเลยครับผ่อนคลายความกดดันไปได้ครับ โอ้โห อือหือเกมแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะครับแต้มนะครับแป๊บหนึ่ง แต้มอยู่ที่เก้าต่อแปดครับ ยืนอยู่ซ้ายแจ็คแล้วก็โอ้โหระวังด้วยครับกับเกมเสิร์ฟนี้ แปดเก้าครับ โอ้แอดมินเห็นเห็นไอติมแล้วก็ จะกินไอติมแล้วเอาเลยครับมาดูจังหวะนี้กัน คมครับ โอ้ย ไอติมไปก่อนเลยเรายังไม่ได้กินแล้ว รอนะ แต่ก็เกมเดี๋ยวเดี๋ยวกิน เอาไปไปก่อนได้ไปก่อนได้ เก้าเท่าครับ โอ้สิบต่อเก้าครับ อือ สิบต่อเก้าครับไอติมไปก่อนครับรอไม่ได้ อ้าวหลุดง่ายๆครับอือ สิบเอ็ดเก้าครับ โอ้โห บทจะหลุดหลุดง่ายๆครับเมียนมา ตลาดภู อันนี้ก็ถือว่ามา full team ครับนะฮะแล้วก็แอดมินทราบว่าจะมีคู่เดี่ยวคู่หนึ่งด้วยนะครับ เราจะได้ดูไหมนะฮะน่าจะอัดลงในช่อง YouTube ไม่ดูกันเลย ถ้าใครติดตามทางช่อง YouTube แอดมินเนี่ยน่าจะมีเมียนมาปะปนด้วยนะครับนะฮะส่วนมากก็ต้องบอกว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมียนมา ถ้าใครติดตามเพจแล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube นี่น่าจะ ได้รู้ฝีเท้าเมียนมาแทบจะทุกคนเลยครับในพื้นที่ของกรุงเทพนะครับ และส่วนของปริมณฑลกิโลสิบสองอ้อมใหญ่นี่แอดมินก็ไปนะ นะฮะก็ถือว่าได้เห็นหน้ามากหน้าหลายตาเลย ใครที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับก็จะได้เห็นกันนะฮะ เก้าสิบเอ็ดครับ อืมแจ็คชุมแพครับ อ้าวขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้แจ็คยังช่วยได้ครับคม ไปไหนครับจังหวะนี้โอ้แจ็ค จังหวะมันโล่งเลยครับ ดูครับ อือหือ โอ้โห มันร้อนด้วยครับจังหวะนี้ควบคุมจังหวะไม่ได้ครับคม อืมพยายามที่จะกดลงแล้วครับมันไม่ได้ฮะ เอาแล้วเลยครับ แต้มคู่ขี้สูสีขยับกันมาอีกหนึ่งแต้มครับเมียนมา สิบต่อสิบเอ็ดครับ อืมจี้หน้าซ้ายแจ็คอีกแล้วโอ้แน่นเหลือเกิน คมครับ อือหือ อืมหนึ่งพันหนึ่งร้อยจะอยู่ที่ใครครับจังหวะนี้ แปรด้วยเป็นเหลี่ยมถนัดของคนไทยครับ แต่ถือว่าเมียนมาก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้เหมือนกัน นี่ฮะ เอาแล้วครับคม รายงานตัวได้ไหมครับจังหวะนี้ โอ้ อีกรอบครับ เอาเลยครับดันขึ้นมาแบบนี้ จบเลยครับ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวตามตะกร้อให้เขาก่อน ต้องตามตะกร้อให้นักกีฬาก่อน อือหือ เอาเลยครับแต้มอยู่ที่สิบต่อสิบเอ็ดครับสิบห้าเลยฮะ เส้นทางนี้คมครับเริ่มล้าแล้วครับแสงแดด โอ้ยเริ่มล้าแล้วครับจังหวะของคม สิบเอ็ดต่อสิบครับ สี่แต้มนะครับอีกเส้นทางเป็นชัยชนะของแจ็คละคม อีกห้าแต้มคือเส้นทางของพี่น้องชาวเมียนมาชาวตลาดภูครับ สิบต่อสิบเอ็ด อือหือ แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบครับคม นี่ฮะชิงมาแล้วครับจุดเด่นเลยครับ อุ้ย คือการข้ามด้วยฝ่าเท้านี่ในและการชิงหูแบบนี้ในแอดมินบอกได้เลยว่าเป็นสไตล์ของเขาเลยนะฮะ เล่นได้ดีมากๆ เอ้าจังหวะนี้คม ขอแจ็คครับ โอ้โห แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบครับ เนี่ยแจ็คก็ต้องพยายาม วางจังหวะเกมเสิร์ฟให้ได้แบบนี้เลยครับ โอ้ สิบสองต่อสิบครับ สิบห้าแต้มไม่ใช่เหรอ เออ อืม สิบห้าแต้มนะครับ สิบสองต่อสิบครับ แจ็ค เอาเลยครับ โอ้ยโอ้โห เกือบไม่ได้ครับโอ้ยจังหวะนี้ อืมถ้าอีกคนขึ้นแล้วอีกคนโมงเลยยุ่งเลย สิบสิบสองครับ อยู่ที่คมเลยครับเต็มรอบหรือเปล่าเลย เต็มรอบด้วยครับอืม แต้มนำห่างสองแต้มเนี่ยเจ้าตัวก็ถือว่ามั่นใจแล้วครับกล้าที่จะเล่นครับ อืม ก็ อุณหภูมิขึ้นมาเรื่อยๆครับข้างสนาม เพื่อนสมาชิกเดินทางเข้ามาเรื่อยๆครับ โอ้โห ห่างกันที่สองแต้มนี่เอเป็นบอกเลยว่ามีสิทธิ์กลับมาได้เหมือนกันครับเมียนมาตลาดพลูครับต้องรีบกลับมาเท่านั้นเลยครับ สิบสิบสอง แจ็คลั่นนิดนึงครับคมห่างเยอะเต็มรอบครับโอ้ คือสิ่งที่แปลกจริงๆก็คือจังหวะเกมรับนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้มาตรฐานนะครับ ในเกมเตะที่ลุกหนักๆนะเพราะว่าไม่มีรองเท้าสวมใส่นะ มาครับเมียนมา อือหือ แล้วก็ขอบคุณกับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็สวัสดีไปยังบรรดาแฟนเพจนะครับที่ติดตามทาง แฟนเพจด้วยนะครับ เนี่ยแจ็คโอเกือบหลงครับ คมนี่ฮะ อือหือ เริ่มที่จะมั่นใจครับ ยี่สิบสี่นาทีหกวินาทีครับกับช่อง YouTube ตะกอ Official เนี่ยต้องชิงกลับมาแบบนี้เลยครับ โอ้ อือหือคมแจ็คครับหนึ่งสองมาแล้ว เล่นง่ายแล้วครับ จังหวะแจ็คต้องมาครับโอ้ แต้มสิบสามเท่าไหร่เนี่ยต้องเดินเข้าไปครับ เนี่ยต้องเดินเข้าไป หาลมครับมันแดดเหลือเกิน เออกรรมการก็บอกว่าให้กินน้ำด้วย
เพราะว่าทางเรามี ambulance ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับ
save ตัวนักกีฬาไปด้วยนะครับ เอาเลยครับสิบสามแล้วครับ สิบสามต่อสิบ แจ็ค ดึงขึ้นมาครับเมียนมาชุดนี้ กดเลยโอ้ยโอ้ยเดินหนีไม่ได้ <laughs> เอาเลยครับอีกรอบครับขออีกรอบได้แล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหเดินหนีไม่ได้นะประมาทไม่ได้จริงๆ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ อือ กะจะเดินหนีกะจะเรียบร้อยแล้วครับแต่มันไม่ได้ครับ ต้อง ลงโทษอีกดาบหนึ่งเลยครับ สิบสิบสามครับ คม นี่ฮะเอา ลั่นมาครับเอาคม อึดอัดแล้วครับอือ คือต้องบอกว่าเกมรับเนี่ยต้องอยู่ที่ฝั่งไทยนะนะฮะ เบสิกเนี่ยต้องอยู่ที่ฝั่งไทยเกมทำอยู่ที่เมียนมาครับ แลกกันคนละช็อตต่อช็อต สิบสามสิบครับ เนี่ยขยับกันมาครับ โอ้คม อ๋อจังหวะนี้ฮะ สิบสิบสามครับคมเมื่อกี้ปั่นไปแล้วอู้แน่นมาก อือหือ โอ้โห เพื่อนสมาชิกทยอยกันเข้ามาในสนามนะต้องบอกว่าเซียนหัวก้อยเยอะมาก นะครับ สิบสามต่อสิบครับ แจ็ค ดิ่นไปอ้าวโอ้ยเล่นยากครับ อือหือสิบสี่ครับ จังหวะเมื่อกี้ โอ้เล่นยากเลยครับตัวเล็กของชาวเมียนมาเมื่อกี้ฮะ สิบห้าต่อสิบครับเกมหรือไม่เกมเอ่ย แมตช์พอลแรกครั้งที่หนึ่งครับอืม สิบต่อสิบสี่ครับ เอาแล้วครับคม นี่ฮะ อือหือแหวกออกเลยครับ เกมสั้นแบ็กเนี่ยอยู่ที่คมนะฮะเล่นง่ายด้วยนะครับแล้วก็อาศัยเกมรับนะครับ สิบสี่สิบครับ โอ้ง่ายๆครับผลปรากฏว่า คมครับแล้วก็แจ็คเอาชนะชาวเมียนมาไปด้วยสิบห้าต่อสิบนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เลยนะครับในช่อง YouTube นะฮะขอบคุณทุกท่านขอบคุณ พี่น้องชาวจรัญซอยสองด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ